สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการอ่านแจกรูปคำกันนะคะ การอ่านแจกรูปคำคือการอ่านประสมพยัญชนะสระตัวสะกดและรูปวรรณยุกต์เข้าด้วยกันนะคะ เรามาดูสระตัวแรกกันก่อนนะคะ สระตัวแรกคือสระอา มอม้า สระอากอไก่อ่านว่ามออากอมากวอแหวนสระอางองู อ่านว่าวออางอวางกอไก่สระอาวอแหวนอ่านว่ากออาวอกาวสอเสือสระอายอยักษ์อ่านว่าสออายอสาย สระตัวต่อไปค่ะ สระอี รอเรือสระอีบอใบไม้อ่านว่ารออีบอรีบมอม้าสระอีดอเด็กอ่านว่ามออีดอมีดขอไข่สระอีดอเด็กอ่านว่าขออีดอขีด สระตัวต่อไปนะคะคือสระแอสระแอพยัญชนะพอพานสระแององูอ่านว่าพอแองอแพงทอถุงสระแอวอแหวนอ่านว่าถอแอวอแถวยอยักษ์สระแอมอม้าอ่านว่ายอแอมอแยมค่ะ สระตัวต่อไปคือสระอู พอพานสระอูดอเด็กอ่านว่าพออูดอพูด จอจานสระอูบอใบไม้อ่านว่าจออูบอจูบขอไข่สระอูดอเด็กอ่านว่าขออูดอขูด คุณครูฝากชิ้นงานไว้หนึ่งชิ้นนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านและเขียนประสมคำตัวอย่างนะคะดอเด็กสระอาบอใบไม้ดออาบอดาบ นักเรียนฝึกอ่านฝึกเขียนประสมคำแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ